สอนคุมโทนหน่อยได้ไหมแอปอะไรอ่ะเอ้ยอันนี้เป็นคำถามที่แบบ ทุกคนล้วนถามแต่คือบอกเลยว่ามัน ช่วงนี้เธอเป็นไงบ้างดีค่ะ คือจะบอกว่าทุกคนอ่ะ ไม่น้องชายเธอพูดช้าเธอรู้เหรอเธอรู้ได้ไงน้องหนูก็พูดเร็วพอกันเวลาเถียงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกัน โอ้ยพูดถึงเรื่องอะไรแล้วอะ หมวกเท่าไหร่หมวกน่าจะประมาณ10,000กว่านะ โอเค มาถึงเรื่องคุมโทนใช่ปะก็คือเหมือน เอาจริงๆคือมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่พูดยากมากๆเพราะว่า คือแบบคนอื่นอาจจะแบบว่า feel ว่าแต่งรูปถ้าแต่งรูป เขาเรียกอะไรใช้ฟิลเตอร์ในการแต่งรูปแบบต้องแต่งใช้อันเดียวกันมันจะได้แบบออกมาสีเดียวกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่หนูอ่ะคือไม่เพราะอะไรรู้ปะขี้เกียจ <laughs> ก็คือ รูปไหนอยากแต่งก็แต่งรูปไหนไม่อยากแต่งก็ไม่แต่งเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไปเทียบจริงๆอ่ะมันสีมันจะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคือแบบเขาเรียกอะไรโทนสีอ่ะแบบแสงมันจะไม่ได้เท่ากันเออใช่คือแสงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เท่ากันเพราะหนูไม่ได้ปรับเท่ากันทุกรูปแต่ละรูปมันแบบมีความมืดความสว่างที่ต่างกัน get ปะคือสมมติว่าเราจำว่าเออ exposure ก็คือความสว่าง10ความ fade 20อะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าบางรูปคือถ่ายออกมามันแบบสี base มันไม่เหมือนกันไง get ปะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบไม่สามารถพูดได้ว่าแบบต้องแต่งแบบทำยังไงกันไหมเออมันเป็นอะไรที่พูดยากมากเลยแม่แต่ว่าแบบว่า หนูจะใช้แบบแอปในการแบบเรียงก่อนที่จะเอาไปใส่ในจะลง IG จริงๆแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วนะก็คือ มันไม่ได้เน้นสีอะไรขนาดนั้นเพราะว่าบางรูปหนูไม่ได้แต่งสีเลยซ้ำแบบมันเป็นรูปสดๆเลยใช่เพราะว่าหนูขี้เกียจแต่งสี <laughs> อันนี้ ใช่แต่ว่าบางรูปก็อาจจะแต่งแต่รูปที่จะไม่แต่งส่วนใหญ่จะเป็นรูปคุมโทนนะส่วนใหญ่รูปที่มีหน้าก็จะแต่งเพราะว่าแบบ ว่าไหนแบบ คือเวลาถ่ายรูปมาใช่ป่ะแล้วใส่ความสว่างใส่ความ fade อะไรไปอย่างเงี้ยใส่ shadow อะไรเงี้ยสีปากหรือสีแก้มมันจะหายไปแม่ทุกคน oh my god มันเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเราต้องแบบเติมแบบ นิดนึงใช่ทุกคนก็อาจจะแน่สังเกตว่าเอ้ย ทำไมแต่งหน้าเราดูแบบแก้มชัดปากชัดแอบจ้าก็คือแบบใส่สีนิดนึงเนาะเอออะไรอย่างงี้ไม่งั้นมันจะแบบมันก็ซีดไปกับรูปเงี้ยเพราะว่าเราอะชอบรูปที่มันดูแบบว่า ละมุนละมุน <laughs> พูดไม่ถูกเออแต่คือเหมือนโอเคเราจะพูดก่อนเนี่ยคือวันนี้ตื่นเต้นมากจะพูดเรื่องการคุมโทนแล้วอ่ะหลังจากที่ไม่เคยพูดนานมากเพราะว่าแบบพยายามคิดอยู่ว่าแบบจะพูดตอนไหนดีเออแต่ว่าวันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไหนๆจะไม่มีอะไรจะพูดก็จะพูดวันนี้อุ้ยโอเคต้องพูดช้าลง โอเคก็คือว่า เหมือนเวลาการแต่งรูปใช่ไหมทุกคนมันจะมีสองอย่างก็คือ เราชอบสี warm tone หรือเราชอบสี cool tone ไม่ยากเลยก็คือสี warm tone ก็จะเป็นโทนแบบ ส้มเหลือง แดงชมพูประมาณเนี้ยแบบพวกแบบสีโทน ภาษาไทยเรียกอะไร warm tone อุ่น สีโทนอุ่น ใช่ แต่ว่ามันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสี cool tone ก็จะเป็นพวกแบบฟ้าเขียวประมาณอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็คือ ใช่ใช่โอเค แล้วก็คือ <laughs> แต่ว่าตัวหนูอะหนูชอบสี warm tone เพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือเวลาถ่ายรูปนะ ถ้าทุกคนอยู่กับหนูนะทุกคนก็จะรู้เลยว่าแบบเพื่อนอะไรเงี้ย เวลาเจอแดดหนูจะชอบมาก เพราะว่าแดดอะทำให้รูปของเราทุกอย่างมันดี ถ้าวันไหนไม่มีแดดหนูรู้สึกแบบ หดหู่ไม่อยากถ่ายรูปเลยเพราะรู้สึกว่าแบบมันจะไม่งามเงี้ยมันเป็นสีแบบโทนร้อนใช่ค่ะทุกคน นั่นแหละทุกคน นั่นแหละหนูก็เลยชอบสีโทนอุ่น เพราะฉะนั้นสีโทนเย็นเราก็จะตัดออกไปเราจะไม่พูดถึงเพราะเราทำแบบนั้นไม่ได้ ไม่เคยทำเพราะว่า ไม่ใช่แนว แต่คือประเด็นอะ ไม่ได้แปลว่าสมมติรูปเราถ่ายมาพื้นหลังแบบท้องฟ้าอย่างเงี้ยมันต้องเป็นสีโทน cool นะ ถ้าเราถ่ายท้องฟ้าสีฟ้ามา แต่มันสามารถเป็น warm ได้โอเคปะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าสีฟ้าต้องแบบ cool tone อะไรอย่างงี้ มันแบบว่า ไม่ได้เกี่ยวกัน ได้ข่าวว่าถ่ายรูปฟิล์มอินดี้แคมให้คุณฟอร์จอมานี่ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ น่ารักไหมทุกคนหนูบอกเลยว่าตอนที่กดถ่ายรู้สึกแบบ สวยมาก สวยมากจริงๆ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนเห็นแล้วอะไรอย่างงี้ตอนที่ถ่ายตอนนั้น ใช่แล้วทุกคนได้กันแล้วก็รู้สึก เยี่ยมเลย <laughs> โอเค ต่อไป ใช่ก็คือ เวลาถ่ายรูปนะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือแสงแดดในตอนนั้น คือมันไม่ได้จำเป็น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการแต่งสีสักเท่าไหร่นะสำหรับหนู ก็คือว่าเน้นแดด <laughs> ก็คือยิ่งแดดเยอะยิ่งดียิ่งสวยมันจะยิ่งหน้าผ่องมันยิ่งแบบนวลละมุนต้น พูดจริง เพราะฉะนั้นก็คือแบบไปกับแม่ก็คือโดนแม่บ่นประจำว่าแบบโอ้จะมียืนตากแดดทำไม แต่คือแดดนั่นแหละทุกคนมันคือตัวที่ทำให้แบบว่ารูปของเรามันออกมาแล้วแบบ ดีใช่ เสร็จปุ๊บอะ พอเราถ่ายคือการถ่ายเนี่ยมันมีหลายแบบมาก การถ่ายรูปอะคือมันไม่สามารถมีแบบ เขาเรียกอะไร ลายอักษรเลยลักษรที่มันบอกว่าต้องถ่ายมุมนี้90 องศาเอียงหัว45 องศาอะไรเงี้ยคือมันไม่มี get ปะคือมันขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของคนถ่ายแล้วเลยเพราะฉะนั้นคนถ่ายให้เราเนี่ยก็คือสำคัญมาก นั่นก็คือเราก็ต้องมีคนถ่ายที่เราแบบเขารู้มุมเราอย่างเช่นพี่ฟอยอย่างนี้ก็จะรู้มุมเราเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายกับใครนะคะใครถ่ายให้เราดีเราต้องจำเขาแล้วก็รักเขามากๆโอเคไหมเพราะเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ทำให้รูปของเรามาดูดีนั่นเอง นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นแล้วเสร็จปุ๊บ ไอ้เรื่องการถ่ายนี้ก็คือพูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแต่พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บพอเราจะมาถึงช่วงที่เราจะมาเริ่มลง Instagram แล้วเนี่ย เราก็จะต้อง นำรูปมาจัดวางสมมติว่าคือหนูจะไม่ใช่คนที่แบบว่า fix ขนาดนั้นแหละคือเหมือนสมัยก่อนอะ <laughs> เนี่ยโอเค คือเหมือนสมัยก่อนใน IG เก่าหนูนะดูถ้าเกิดว่าใครเคย follow ก็จะรู้เลยว่าแบบหนูจะคุมโทนแบบขาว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 ชมพูขาวชมพูขาวขาวสุดๆขาวครีมประมาณเนี้ยอยู่อย่างนี้แค่เนี้ยมันจะเป็นสีประมาณเนี้ยขาวครีมชมพูวนๆกัน ทั้งหน้าแบบทั้งหน้า feed เลยใช่อาจจะมีสีฟ้าแซมๆเล็กน้อยสำหรับช่วงไหนที่แบบไปทะเลแต่ว่าพอเรามาเป็น CGM ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคุมสีได้เท่านั้นเพราะว่าปกติเวลาเราเป็นคนธรรมดาเราก็ไม่ได้ลงรูปบ่อยก็ได้ใช่ปะมันก็แล้วแต่เราเพราะเรา IG เราแต่พอเรามาเป็น CGM ปุ๊บเนี่ยเราต้องการอัปเดตให้แฟนคลับปุ๊บเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเลือกได้ขนาดนั้นว่าแบบโอ้เราต้องถ่ายแค่ตรงนี้ผนังสีขาว only อะไรอย่างงี้มันไม่ได้แม่เราก็เลยต้องแบบมีความเปลี่ยนเพราะฉะนั้น สีโทนของรูปเนี่ยมันก็จะมีความแบบเปลี่ยนไปตามสถานที่เราไปแบบเดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็ฟ้าเดี๋ยวก็ขาวอ่ะแล้วแต่นะจ๊ะก็ไม่ต้องไป fix ขนาดนั้นก็ได้เพราะความจริงแล้วว่าคุมโทนมันก็แบบไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่า สีเดียวกันทั้งหมดมันคุม2สีก็ได้3สีก็ได้4สีก็ได้แล้วแต่เราเลย ประมาณนั้นอือฮึ แล้วเสร็จปุ๊บก็ พอเรารูปมาจัดวางปุ๊บอ่ะแล้วก็คือหนูจะเป็นคนคุมแบบว่ารูปเป็นรูปรูปเป็นรูปรูปเป็นรูปแบบไม่ใช่รูปเป็นรูปรูปคนเว้นรูปขั้นคนรูปขั้นรูปคนรูปขั้นรูปคนเพราะหนูรู้สึกว่าการที่เราเอารูปหน้าเราอะไปแบบไปแปะแปะแปะทั้ง3 6อันเนี้ยมันแบบว่า มันทำให้มันดูอึดอัดในแกลเลอรี่ของเราอันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวไม่ได้ว่าใครหรืออะไรทั้งนั้น เรื่องมากเองจ้าก็คือว่า รู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้หรอแม่อะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันต้องมีความแบบ ขั้นนิดนึงประมาณนั้นแล้วก็ เสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ะคือทุกครั้งที่หนูไปถ่ายที่ไหนนะอันนี้เป็นแบบ เมื่อหนูจะไปไหนก็ตามหนูจะต้องถ่ายแบบถ่ายมุมสูงอุ๊ยมุมนี้สวยถ่ายมุมนี้สวยถ่ายเพราะว่าไอ้รูปพวกเนี้ยเราสามารถนำมาใส่ได้กับรูปที่เราจะไปถ่ายไปในที่ที่เราต้องการไปแต่พอสมมติว่าอ่ะ เดี๋ยวหนูจะมีทริปไป ทะเลในอาทิตย์หน้า หนูก็ถ่ายอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับแบบขาวขาวฟ้าเขียวประมาณนี้เป็นสีที่เราคิดว่าเราจะคุมโทนแล้วก็เห็นอะไรแล้วก็ถ่าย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 เก็บไว้แบบสต็อกไว้เพื่อเราจะมาคุม แล้วพอเราไปสถานที่นั้นปุ๊บ เวลาเราถ่ายตัวเราเสร็จอะ เราก็อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะสมมติคนถ่ายเราเสร็จปุ๊บเราก็เอาโทรศัพท์หรือกล้องของเรามาเพื่อที่จะถ่าย element แถวนั้นที่มันจะสามารถนำมาคุมโทนกับเราได้ get ปะ <laughs> ก็คือทำแบบเหมือนทำแคมเปญเลยก็คือต้องหาอะไรที่มันจะนำมาคุมโทนได้ก็คือ เอาจริงๆก็ มันไม่มี specific <laughs> ใช่จะถ่ายเท้าถ่ายแบบถ่ายแขนนิดนึงถ่ายแบบผมหรือว่าถ่ายข้างหลังหรือว่าถ่ายหินถ่ายทะเลถ่ายภูเขาถ่ายท้องฟ้าถ่ายคนถ่ายอะไรก็ได้แต่ว่าเหมือนหนูอะจะรู้สึกว่าหนูอะชอบ การถ่าย ของสิ่งของที่มีการเว้นข้างบน กับข้างๆอ่ะมันแบบที่มันจะมีความแบบ ลึกลงไปอ่ะ พูดไม่ถูกคือแบบไม่ชอบให้รูปนั้นมันดูแบบมิติเดียว พูดยากอ่ะโอ้มันเป็นอะไรที่พูดยากอ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันก็คือ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เองเพราะว่าหนูอ่ะเริ่มคุมโทนมาตั้งแต่เล่น IG เลยนะแล้วก็ช่วงหนูเล่น IG คือแบบช่วงที่ iPad มาตอนแรกๆอะทุกคนคือแบบ หนูไม่รู้ว่าการคุมโทนเกิดจากอะไรแต่หนูว่าคุมมานานนานนานมากๆนานมากแล้วจริงๆอะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าแบบ คนอื่นเขายังไงแต่คือหนูก็ทำแบบนี้มาตลอดใช่ก็เลยรู้สึกว่าด้วยประสบการณ์อันคับคั่งของหนูแล้วห <laughs> นูก็เลยน่าจะทำบ่อยอ่ะก็เลยรู้ว่าแบบมันต้องอย่างงี้อะไรอย่างงี้ใช่แต่มุมเรามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือหนูเป็นคนแบบว่าดูเยอะใช่ปะสมมติว่าเราแบบดู magazine หรือว่าดูในแอป Pinterest อย่างงี้ก็ได้ว่าแบบปกติเขาถ่ายมุมประมาณไหนแบบศึกษาอะไรอย่างงี้ เราจะได้แบบมีไอเดียที่แตกต่างมีมุมที่แตกต่างอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถนำมาถ่ายรูปได้อะไร นั่นแหละก็คือง่ายๆก็คือแบบเราก็ต้องมีการศึกษานิดนึงอะไรอย่างนี้แต่เหมือนหนูทำจนชินแล้วมันก็เริ่มแบบ เราก็รู้ว่ามุมนี้สวยมุมนี้สวยใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีรูปบางรูปที่แบบว่า ถ่ายแบบโมั่วๆซั่วๆเละๆอะไรเงี้ยมันก็เข้านะอย่างเช่นแบบรูปขนมที่กินไปแล้วครึ่งนึงอะไรเงี้ยมันก็น่ารักอีกแบบของมันก็แล้วแต่ว่าเราจะมองยังไงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ต่อมาในส่วนของการแต่งรูปใช่ไหม ก็คือหนูเน้น <laughs> แบบว่าให้มันมีความสว่างแล้วก็ความนัวๆนั่นแหละ แค่นั้นเลยในการแต่งรูปไม่มีอะไรมากบางรูปก็ไม่แต่ง แล้วก็อย่าลืมไปเติมแบบเวลาเราปรับความสว่างหรือว่าความ shadow แล้วอะเราก็ อย่าลืมไปเติมลิปหรือว่าเติมแก้มด้วยแต่ว่าสำหรับ ผู้ชายก็ไม่ต้องเติมก็ได้ ใช่ <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนั้นค่ะ แค่นั้นเลยอะแล้วก็ลง โอเคจบยังจบแล้ว